สวัสดีครับชาว fpsthailand.com ทุกท่านฮะวันนี้พี่แว่น จะมารีวิวหูฟังจาก Ozone Gear มาให้ชมกันนะฮะ นั่นก็คือ Ozone EKHO H80 Origin Origin คือชื่อทีมของอีตา XPK นี่นะฮะ ไหนรูปเขาไปไหนแล้ว เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่นี่นี่ XPK ก็ที่จริงมันมี H80 ธรรมดาอยู่ฮะก็จะเป็นสีดำน่าจะดำแดงนะฮะเจ้าตัวนี้มาก็จะเป็นดำฟ้า นะฮะเป็น USB 7.1 จำลอง นะฮะที่เขาชูเด่นๆนะ Comfort ก็คือแบบใส่สบาย อันนี้อันแรกก็คือไมค์อะ Rechargeable ก็คือแบบดึงเข้าดึงออกได้นะฮะก็จะประมาณนี้เปิดกล่องมากล่องแพ็กเกจค่อนข้างสวยงาม นะ นี่ฮะเปิดมาก็ เจออีกชั้นหนึ่ง เพื่อนแกะมาก็จะปึ๊บปึ๊บนี่
กลับด้านด้วย
กลับด้านด้วย <laughs> แกะมาแล้วเนาะ <laughs> ให้รู้ว่าเราอะ test มาก่อนแล้วนะฮะโอเคพี่แว่น test มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ระดับหนึ่งสายก็เป็นสายอันนี้เสียบไปอยู่นะกับโน้ตบุ๊กข้างล่างนะขออนุญาต ก็เป็นสาย USB 2.0 ธรรมดานะฮะหัวเป็นสีเงินนะไล่เรียงขึ้นมาก็จะเจอinline controller ที่จะมี mute เสียงอันนี้คือ mute เสียงเลยนะหูฟังเราอะแล้วก็ไมค์ mute ไมค์ฮะมีโลโก้ Ozone ฝั่งนี้ก็มี volume up volume down บวกลบ ด้านหลังก็จะมี plate คำว่า Ozone อยู่แต่ไม่มีแบบที่หนีบคลิปนะตึ๊บตึ๊บตึ๊บไม่มีนะฮะค่อนข้างใหญ่นะ inline controller ไหลไปไหลไป เขาไปบรรจบกับหูฟังด้านขวาครับนี่ บรรจบหูฟังด้านขวา นะฮะหลายๆคนเนี่ยพี่แว่นหนึ่งเป็นหนึ่งในคนที่จะ mark หูฟังซ้ายขวาก็คือ ไมค์กับไอตัวเนี้ย นะอันนี้แปลกๆอยู่เหมือนกันนะไปอยู่ด้านขวานะ ครับผมอ่ะโอเคมาดูฝั่งซ้ายก็จะเป็นไมค์ที่ ดึงเข้าดึงออกได้นี่ฮะ มันไม่ได้มิวนะเดี๋ยวนะถ้ามิวนี่ฮะ มันอยู่ที่เรากดครับ มันไม่มีระบบที่ว่ายัดเข้าไปปุ๊บ ไมค์มิวไม่มีนะครับผมไม่มี มาดู องค์รวมกันบ้างฮะทรงหูฟังก็จะเป็นทรงรีนะฮะผมค่อนข้างโฉบเลยนะผม ear cup ใหญ่ๆของเขา นี่ฮะ die cut รูปขึ้นมา นี่ฮะ ถ้าไม่ได้ยืดเนี่ยมันจะสวยงามมากเลยมันจะเข้ารูปพอดี นะฮะคำว่า Ozone ก็ไม่ต้องใหญ่ มาเริ่มเทิมละก็เล็กๆตรงนี้เลยแล้วดูแบบหรูหรานะดูหรูหราดี ฝั่งขวาก็เหมือนกันครับ อันนี้มีไฟนะครับผมตอนแรกพี่แว่นนึกว่าแบบมันไม่มีไฟเห็นไหมฮะ นี่ ซูมผ่านมือไปเป็นไฟสีฟ้า อีกครับด้านในก็จะเป็น แบบหนังนุ่มๆเลยนะฮะนี่ โอ้น่าจะใส่สบายนี่ฮะใส่นุ่มเลย เดี๋ยวพี่แว่นลองใส่ให้ดู นะฮะ พี่แว่นใส่แบบนี้ไม่ได้ต้องดึงลงมานิดนึงโอ้ ตัดเสียงได้ค่อนข้าง ประมาณสัก 20-30% นะฮะ ก็โอเคเลยนะ ตัดเสียงได้แล้วก็ไม่หนีบมากครับ ไม่หนีบมาก นี่ ถือว่าใส่สบายอย่างที่เขาบอกเลยเอา comfort นะฮะ โอเค ไหนๆก็ใส่แล้ว เดี๋ยวไปดูซอฟต์แวร์ของเจ้าตัวนี้ มีให้เล่นเยอะเลย แล้วก็ฟังเสียงไมค์ผ่านที่พี่แว่นอธิบายซอฟต์แวร์ โหล test สวัสดีครับ นี่คือเสียงไมโครโฟนของเจ้าตัว Ozone EKHO H80 ORIGEN นะครับผม ก็พี่แว่นตั้งเสียงไมค์ไว้ที่ เดี๋ยวดูก่อน เลเวลอันนี้ 100% ขอลดลง 80 แล้วกันเนาะ นี่ฮะ มี boost มามี Driver AGC นะครับผม คือเสียบปุ๊บอะมันจะขึ้นว่าเป็นชื่อรุ่นนี้เลยนะผม Ozone EKHO H80 นะฮะ แล้วก็ speaker ด้วยก็เลือกให้ถูกนะฮะ โอเค แล้วมาดูตัว ซอฟต์แวร์กันนะฮะ ตัวซอฟต์แวร์ก็จะหลักๆก็จะมีคลิกขวาที่ลำโพงฮะ จะมี Volume Control ก็จะเป็นแบบ volume หลักเลยนะฮะผมปรับได้ ถัดมา Sample Rate แนะนำว่าเป็น 48 กิโลเฮิรตซ์นะครับผม เสียงมันจะละเอียดกว่า นะฮะ มี Equalizer เดี๋ยวพี่แว่นเปิดเพลงไว้ด้วยฮะ จะได้ยินเสียงนะฮะ คือเสียง 48 กิโลเฮิรตซ์มันจะละเอียดกว่า นะฮะ อันนี้พี่แว่นรู้สึกนะฮะ อันนี้รู้สึกเลย ก็ มีอะไรอีกฮะ EQ นี่ฮะ อันนี้เป็นแบบแนวเพลงนะผม นะฮะ FPS MMO MOBA Talk นี่ฮะ หรือว่าจะไม่ใช้ก็กดออกเลย มี Environment Effect เป็นขนาดห้องนะครับ มันก็จะก้องก้องเสียงอะไรประมาณนี้ ถ้าฟังเพลงก็ไม่ต้อง 7.1 ถ้าใช้ก็เปิดนะฮะ ก็มีการนี่ฮะ ดึงทิศดึงอะไรได้หมดเลยนะผม มี Sound Effect มี Pitch Up <laughs> นะครับผม เพิ่มคีย์ของเสียงอะไรประมาณนี้ นี่ฮะ การปรับค่อนข้างเป็นreal time นะฮะ อันนี้ ถ้าจะปรับไอ้ตรงsurround เนี่ยต้องปรับ 7.1 ก่อนนะครับผม โอเค มาดูไมค์กันบ้าง ไมค์ก็นี่ฮะ พี่แว่นตั้งไว้ 80 ใน Windows ตรงนี้ก็ 80 นะฮะ นี่ก็จะเป็น100นะฮะ มีอะไรอีก Sample rate ใหม่ก็ถ้าอยากให้เสียงละเอียดก็ตั้งเป็น 48 กิโลเฮิรตซ์นะครับผม YFX มีตั้ง Echo Hello Echo Hi ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล นี่ฮะเดี๋ยวปิดเพลงมัน ฮัลโหลฮัลโหลแล้วก็มี Magic
Voice ฮะมี
เสียงไดโนเสาร์ โหลโหลโหล
อันนี้เสียงอะไรไม่รู้เหมือนตัวตลกเลยสักอย่างฮัลโหล1 2 3 4 5 7 8 9 0
เสียงผู้ชาย เสียงผู้ชายโหล1 2 3 4 5 7 8 9 0
เสียงผู้หญิง ฮัลโหล1 2 3 4 5 7 8 9 0 แล้วก็มีไมโครโฟน boost ก็ติ๊กไว้เผื่อที่ไมค์มันไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะฮะ driver software driver นี่เล่นสนุกครับ เล่นสนุกประมาณนี้นะครับผมได้ยินเสียงไมค์ด้วย แล้วก็ปรับซอฟต์แวร์ให้ด้วยนะฮะ
เป็นยังไงกันบ้างครับผม ซอฟต์แวร์เล่นสนุกเลยทีเดียว แล้วก็เล่นไม่ยากนะฮะ ก็ไปดาวน์โหลดที่เว็บ Ozone Gaming นะฮะ แล้วก็ไปโหลดมาแป๊บเดียวนะฮะ ไม่ยากแล้วก็เล่นตามที่พี่แว่นอธิบายฮะ พี่แว่นอาจจะเล่นคร่าวๆ อาจจะมีใครลงลึกกว่านั้น พี่แว่นชอบที่มันมีสามารถปรับไอ้ bit rate ปรับไอ้ sample rate อะไรพวกนี้ได้นะฮะทำให้เสียงอะละเอียดมากขึ้นนะ ใครที่อยากใช้ 7.1 ใครใครใช้ก็ใช้ ใครไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องติ๊กนะฮะ ส่วนเรื่องเสียง character เสียงในหูนะฟังในคลิปอาจจะไม่ชัดนะ character ที่แว่นจับได้ก็จะเป็นเสียงแฟลตนะฮะคือส่วนมาก หูฟังที่มันเป็น USB เนี่ยส่วนมากจะเสียงแฟลตเลยเสียงแฟลตนะเสียงแฟลตนะฮะเสียงแฟลตมันจะกลางๆนะเหมือนเขาถูก calibrate ถูกระบายสีมาให้เป็นแนวกลางๆอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องอะไรมากมายนะถือว่าเป็นหูฟังที่ พี่แว่นว่าเหมาะกับe-sport พอสมควรนะฮะก็ไปใช้งานง่ายซอฟต์แวร์ไม่ลงก็ได้นะฮะใช้คำว่าไม่ลงก็ได้ ถ้าจะลงก็คือเอาไว้ปรับ 7.1 ปรับเสียงเอเลี่ยนเสียงอะไรพวกนั้นนะฮะจะเป็นทึกๆนั้นนะฮะโดยตัวพี่แว่นค่อนข้างชอบนะฮะเพราะรูปลักษณ์เขาค่อนข้าง โฉบเฉี่ยวทันสมัยนะฮะมีโครงมีอะไรที่ค่อนข้างดูแล้วแบบดูแล้วมันจ้าบ กูจะไม่ทันสมัยเพราะคำว่าจ้าบนี่แหละไอสัตว์นะโอเคใครอยากได้หูฟัง Ozone EKHO ตัวนี้ที่มันเป็น เขาเรียกว่า limited ของทีม ORIGEN นะฮะก็สามารถหาซื้อได้ตามร้าน gaming gear ชั้นนำในทั่วไปแล้วนะผมวันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ
คิดถึงเธออยากให้เธอรู้จริงๆ เธอนั้นน่ะคิดถึงฉันบ้าง